เมื่อวานเป็นวันเกิดพี่นุก แล้วน้องอ้อมไม่ได้อยู่บ้าน นี่เห็นตัวน้องอ้อมไหม น้องอ้อตั้งใจทำวิดีโอชิ้นนี้เพื่อเป็นการไถ่โทษเลยนะ เพราะเมื่อวาน Facebook ก็ไม่ได้เข้าไปโพสต์ให้ ข้อความก็ไม่ได้ส่งไป วันนี้ก็ถือซะว่าไถ่โทษแล้วก็เป็นของขวัญด้วยละกันนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะพี่นุก ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ตั้งใจจะทำอะไร ตั้งใจจะเรียนที่ไหน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ได้เข้าเรียนโรงเรียนที่ตั้งใจนะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะบอกว่าน้องอ้อก็รักพี่นุกเสมอ แล้วก็จะอยู่ข้างๆพี่นุกตลอดไป แล้วก็ขอบคุณพี่นุกที่อยู่ข้างๆน้องอ้อมาตลอด วันนี้พี่นุกก็แก่แก่ขึ้นอีกแล้วเนาะ <laughs> ก็แก่กว่าอ้อเยอะเลย ยังไงก็มีความสุขมากๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวด้วยกันนะ น้องอ้อรักพี่นุกมากๆจ้ะ